วันนี้ก็เล่นอยู่ปทุมรัฐครับคำผุนร่วมมิตรครับ ผมมาถ่ายช่อง YouTube ภาคภูมิเอ็นไดครับพี่น้อง วันนี้ก็ งานฟรีครับบ่ได้เสียจักบาทครับคำผุนร่วมมิตร คำผุนร่วมมิตรครับวันนี้มี คำผุนร่วมมิตรการแสดงครับ ก็ กำลังเล่น 3 ทุ่มครับพี่น้องงานเจ้าภาพ วันเว้นกับรถแห่ครับเจ้าพ่อนอนทั่ว นี่ก็ขายของงานฟรีครับพี่น้องสิได้ขายดีอยู่เด้อพี่น้องเฮา คำผุนร่วมมิตร แสดงอยู่ปทุมรัฐครับ งานฟรี งานฟรีครับพี่น้องเฮาปทุมรัฐ คนก็กำลังดังเข้ามาเบิ่งครับพี่น้องคำผุนร่วมมิตร ติดตามช่องแอดภาคภูมิเอ็นไลท์ในเด้อครับพี่น้องเฮา ก็ถ่ายทำให้เบิ่งครับ คนก็กำลังมาเบิ่งซื้อของครับพี่น้อง อันนี้เป็นช่อง YouTube ผมเองครับ อันนี้แอดมินครับแอดมินถ่าย YouTube ตะลัง คำผุนกับตะลังการแสดงครับพี่น้องเฮาแสดง 3 ทุ่มกว่า คนกำลังมาเบิง หมอลำเด้อครับมื้อนี้เล่นอยู่ ร้อยเอ็ดปทุมรัฐครับมื้อนี้ เป็นช่อง YouTube คนก็ขายของดีดีครับพี่น้องเฮา คนบ่ทันหลายปานใดครับ ก็สิไปถ่ายอยู่ในงานเลยครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ขาย ประกอบไทยครับพี่น้อง วันนี้งานหลายหลายมีฮอดรถแห่รถแห่ก็มี หลายบ้านครับพี่น้อง มื้ออื่นเดินทางไปสกลนครครับมื้ออื่นคำผุนร่วมมิตร ตอนนี้ผมเป็นแอดมินถ่าย YouTube ครับพี่น้อง คนติดตามก็200กว่าครับพี่น้อง ติดตามผมนี่เลยครับภาคภูมิเอ็นไลท์ครับพี่น้องติดตามผมนี่เด้อให้ผมได้เงินผู้ใดจ้างถ่ายก็รับถ่ายคือกันนะครับพี่น้อง แล้วแต่เพิ่นสิให้ อันนี้ก็ขายปลาหมึกขายไส้กรอกครับ คนก็มาเล่นลูกโป่งครับโอ้ คนหลายครับหลายหลายแห้งหลายแห้ง อันนี้ก็สุดงานแล้วครับพี่น้อง ก็สิ นี่ สุดงานแล้วครับโอ้สวยงามครับงานนี้งานใหญ่ครับพี่น้อง ขนาดงานเจ้าภาพใหญ่ใหญ่กว่างานศาลเจ้าพยัคฆ์ ศาลเจ้าพยัคฆ์กับบ่ซ้ำนี่ครับพี่น้อง งานใหญ่อีหลีมือเดียวแต่ว่า งานใหญ่แห้ง ก็สิลง YouTube ให้ครับพี่น้องเฮา ก็ติดตาม YouTube ผมนี่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ คือมาคำผุนร่วมมิตรมื้อนี้ นี่ร้านค้าก็มีคันอยากกินน้ำโค้กกินหยังครับ มาเที่ยวงานโอ้ สุดยอดเลยมื้ออื่นผมเดินทางไปรถแห่ครับ รถแห่งานกฐินครับมื้ออื่นแถวพยัคฆ์ภูมิพิสัยครับมื้อนี้เฮา มาถ่าย YouTube ซุป YouTube ยุบเบอร์ครับพี่น้องมื้อนี้ ครับ โอ้ ทางพุ่นก็มีครับพี่น้อง เฮาถ่ายฮอดส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ มื้ออื่นเจอกันครับ มื้ออื่นเป็นงานกฐินครับ มื้ออื่น มื้อนี้เฮามาถ่ายคำผุนร่วมมิตรครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ติดตามช่องผมนะครับ ภาคภูมิเอ็นไลท์ครับ สวัสดีครับ